ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
พระเจ้าที่รัก ที่ไม้กางเขน พระเยซูทรงมีชัยชนะเหนือความตาย เหนือการทดลอง เหนือความบาปทั้งปวง การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ทำให้ลูกเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่ผูกมัด ถ้าพระบุตรทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆ ลูกขอมอบชีวิตให้กับพระองค์ ขอพระองค์โปรดอภัยความผิดบาปของลูกในอดีต ที่ลูกเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบนบาน การทำนายโชคชะตา บัดนี้ลูกขอเพิกถอน ยกเลิกคำบนบาน ขอปฏิเสธทุกคำพูดที่เคยผูกมัดตัวลูกไว้ ลูกขอยกโทษให้กับผู้อื่นที่เคยพูดต่อลูก อย่างไร้เมตตาและโหดร้าย ลูกขอประกาศว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีผลต่อการผูกมัดชีวิตของลูก ขอให้ทุกสิ่งเป็นโมฆะและไม่มีอำนาจใดๆเหนือชีวิตของลูกอีกต่อไป ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของลูก อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการเป็นอิสระจากสิ่งที่ถ่วงและผูกมัดท่านอยู่ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 081 960 2181